อาหารง่ายๆจ้ะ กุหลัด มันฝรั่ง แล้วก็กะหล่ำจิ๋ว คือว่ากะหล่ำดาว สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทำอาหารง่ายๆให้พ่อบ้านเด้อจ้ะ เป็นหมูกุหลัด นี่ มีเนื้อหรอกเด้อจ้ะ เกลือไข่บดบ่ สารพัดเลย อันนี้เป็นอันนี้ โอ้ หัว ปวดหัว หัวจะแตก เดี๋ยวเครื่องเทศก็สิใหม่ เม็ดอันนั้นเด้อจ้ะ เอิ้น ข่อยเอิ้นซื้อบ่ถืกดอก ที่จริงผงมันก็มีขายแล้วจ้ะ ผงสำเร็จ เขาบ่ซื้อดอกจ้ะ ทำเองใช้เอง ใส่ท้องคนนี้ก็ได้แล้วจ้ะ เอามาปรุงเองผัดเองมันจั่งสิหอมเด้อจ้ะ เกลือเด้อจ้ะ หอมมาก หอมพวกเครื่องเทศ เป็นคนอร์เนาะ ก้อนหนึ่งจ้ะ เติมน้ำ จะเคี่ยวให้มัน เคี่ยวจนว่าหมูนิ่มนั่นแหละจ้ะ ส่วนผักกินกับอันหมูกุหลัดเนาะจ้ะ เราจะมีผักกะหล่ำจิ๋ว เพื่อหมูสิเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ กุหลัดเนาะ เราก็มาจัดการกับกะหล่ำจิ๋ว ว่าทุกคนก็เอิ้นกะหล่ำดาว เกลืออีกแล้วจ้ะ ปิดฝาจ้ะ ประมาณสัก 2-3 นาทีก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ยุ่งยาก ประมาณนี้ก็พอแล้วจ้ะ พอมันกรุบๆ ถ้าเละมันสิบ่แซ่บเด้อ โอเคจ้ะ คิดว่า หมูของเราก็จะนิ่มประมาณนึงแล้วจ้ะ เราก็จะใส่ซอสของเราลงไปเลยจ้ะ ซอสสูตรพิเศษของเรา สามารถทำซอสสปาเกตตี้ได้ ทาแป้งพิซซ่าได้จ้ะ เคี่ยวต่อสักพักหนึ่งจ้ะ ให้น้ำมันแห้งลงกว่านี้จักหน่อย โอเค ก็คิดว่าได้ที่แล้วจ้ะ โอเคจ้ะ ก็สิมาอุ่นมันฝรั่งแล้วจ้ะ ที่ต้มไว้เมื่อวานนี่จ้ะ สองคาบ โอเคจ้า มันฝรั่งก็ร้อนได้ที่แล้ว เราก็จะจัดจานเลยนะจ้ะ โอเคจ้า เป็นอาหารจานใหญ่มาก แต่คนที่เขากินเบิดนะจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ